ครับหลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับกุญแจในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ immo นะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจนะครับบิด on สตาร์ทครับ เงียบนะครับเสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวจะทำการถอดตัว กล่อง immo ตัวนี้นะครับไปลงทะเบียนใหม่นะครับ ครับผมได้ทำการถอดตัวกล่อง immo นะครับตัวนี้นะครับออกมาทำการอ่านข้อมูล แล้วก็ บันทึกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากลงทะเบียนระบบ immo นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเม็ดชิปเม็ดนี้นะครับฝังลงไปในดอกกุญแจนะครับรถก็จะสตาร์ทติดนะครับเดี๋ยวไปประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบนะครับเสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับระบบ immo ระบบรีโมทนะครับ แท้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ทดสอบกุญแจรีโมทนะครับ รีโมทก็เป็นระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ ล็อก เปิดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสามารถเลือกแบบรีโมทได้นะครับว่าจะเอาแบบเดิมแท้ศูนย์ตรงรุ่นหรือแบบพับแบบนี้นะครับ ล็อก เปิดเรียบร้อยครับ